สื่อต่างประเทศเผยสาย USB Type-C ของ iPhone สิบห้า จะต้องผ่านมาตรฐานหรือ เอ็ม เอฟ ไอ ของ Apple เท่านั้น ไม่งั้นจะใช้งานไม่ได้นะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไง ก่อนรับชมคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้กันนะครับ ก็เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับว่าใน iPhone สิบห้า Series นะครับผม ซึ่งจะเปิดตัวภายในกันยายนปีนี้นะครับผม เขาจะเปลี่ยนมาใช้พอร์ต USB Type-C นะครับผม แทนพอร์ต Lightning ที่ใช้กันมายาวนานนะครับผม เพื่อให้สอดคล้องกับกฎหมายของฝั่งยุโรปนะครับผมที่จะให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชิ้นนะครับผม เปลี่ยนมาใช้พอร์ต USB Type-C เป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งหมดนะ นั่นทำให้ Apple ต้องปรับตัวตามนะผมและแน่นอนนะครับ ใน iPhone สิบห้า Series ทุกรุ่นนะครับผมจะเปลี่ยนเป็นพอร์ต USB Type-C ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนนะครับ และทางสื่อต่างประเทศอย่าง Tim Apple Pro นะครับผมได้ทวีตข้อความผ่านทาง Twitter ว่า ยู เอส บี C with เอ็ม เอฟ ไอ is happening นะครับผม นั่นหมายความว่าสาย ยู เอส บี C ของ Apple นะครับผมจะผลิตภายใต้มาตรฐาน เอ็ม เอฟ ไอ อย่างเช่นสาย Lightning อย่างที่ผ่านมานะครับผม นั่นก็คือสายไหนนะครับผมที่ไม่ได้ผ่านลิขสิทธิ์ เอ็ม เอฟ ไอ นะครับผมมันจะขึ้นฟ้องนะครับผมเวลาเราชาร์จว่าคุณใช้สายชาร์จปลอม สายชาร์จเถื่อนมีความอันตรายอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะใช้งานไม่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเราก็เคยเห็นกันเนาะเวลาเราใช้สายชาร์จปลอมใน iPhone ทั้งหลายที่ผ่านมา และเช่นเดียวกันนะผมใน iPhone สิบห้า Series นะผมสาย USB Type-C ทุกเส้นนะผมจะต้องผ่านมาตรฐาน เอ็ม เอฟ ไอ นะผมไม่ว่าบริษัทไหนนะผมที่อยากจะทำสาย USB Type-C และสามารถทำให้ใช้งานคู่กับ iPhone สิบห้า ได้เนี่ยต้องไปขอลิขสิทธิ์นะผมเพื่อจดทะเบียนนะผมซึ่งเขาบอกว่ามีต้นทุนนะเฉลี่ยต่อสายประมาณ หนึ่งร้อย บาทเลยทีเดียวนะผมเพราะถ้าไม่จดลิขสิทธิ์ เอ็ม เอฟ ไอ ผ่าน Apple นะครับผมสายชาร์จเส้นนั้นอ่ะจะใช้ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะผมจะถูกจำกัดความเร็วในการชาร์จ แล้วก็ถูกจำกัดความเร็วในการถ่ายโอนข้อมูลด้วย เพราะว่าบางคนอาจจะคิดว่าเดี๋ยวเอาสายชาร์จมือถือของ Samsung หรือ Xiaomi หรือว่ามือถือระบบ Android รุ่นอื่นน่ะเอามาใช้กับ Apple นะครับผมอันนี้คิดผิดแล้วนะผมก็ต้องมองว่ามันมีทั้งสองมุมนะครับผมทั้งฝ่ายที่คิดว่า Apple ในขี้งกเกินไปหรือเปล่าจะขายลิขสิทธิ์ เอ็ม เอฟ ไอ อย่างเดียวเลยนะจะเอาเงินอย่างเดียวนะครับผมทาง Apple เขาก็มีเหตุผลนะครับผมนอกจากรายได้ที่เขาจะได้เพิ่มขึ้นมาด้วยเนี่ยอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของการป้องกันตัว iPhone นะครับผมไม่ให้ได้รับอันตรายจากการใช้สายชาร์จที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับผมเดี๋ยวจะกลายเป็นว่า iPhone ไม่ดีนะครับผมโทษเป็นเพราะว่า iPhone ที่ว่าเครื่องดับหรือว่าเครื่องพังอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วถ้าเขาบอกว่าถ้าใช้สายของเขาหรือว่าใช้มาตรฐาน เอ็ม เอฟ ไอ เนี่ยยังไงก็ไม่มีปัญหาในการใช้งานแน่นอน และผมเชื่อแน่นอนนะผมบริษัท Third Party ต่างๆนะผมที่เป็นแบรนด์ผลิตอุปกรณ์เสริมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหัวชาร์จหรือว่าสายชาร์จ ยู เอส บี เนี่ยผมว่าซื้อลิขสิทธิ์ เอ็ม เอฟ ไอ ของ Apple ตัวนี้อย่างแน่นอนครับผมเพราะว่ามันสามารถขายได้นะครับผมเพราะว่าคนใช้งาน Apple เนี่ยมีอยู่ทั่วโลกเยอะมากๆนะครับผมตอนนี้ถือว่าเป็นมือถือที่รับความนิยมสูงสุดทั่วโลกเลยทีเดียวสำหรับ iPhone ซึ่งก็อาจจะมีผลต่อการตั้งราคาขายนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่า Apple คิดค่าลิขสิทธิ์ต่อเส้นนะหนึ่งร้อยบาทนะครับผมฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องบวกลบคูณหารดีๆนะว่าจะตั้งขายเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่ายังไงเชื่อว่ามีคนซื้อแน่นอนนะครับผมแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้บ้างสามารถคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับขอบคุณครับ